สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้ก็มาแบ่งปันหุ้นดาวโจนส์นะจ๊ะ วี ไอ พี ปกติของวันที่แปด แต่ก่อนอื่นมาเบิ่งผลของวันที่เจ็ดนะจ๊ะ ส่วนวันที่เจ็ดแอดมินเขียนเป็น วี ไอ พี กับปกติลืมว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์มันออกแค่ดาว วี ไอ พี นะจ๊ะเนาะเรากลับมาเบิ่งผลนะจ๊ะผล วี ไอ พี เจ็ดศูนย์สี่กับเจ็ดห้าเนาะ เจ็ดศูนย์สี่ เข้าเด่นศูนย์เด่นสี่วิ่งรูดมาตัวเจาะศูนย์สี่ตรงๆนะจ๊ะ ส่วนเจ็ดห้า เจ็ดห้าหลุด ส่วนตารางเนาะตารางเจ็ดมา แปด หกกับเก้าไม่มาเนาะจ๊ะ ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ๊ะที่เพิ่นตามแนวทางหุ้นดาวโจนส์เนาะ เขาเด่นศูนย์สี่เนาะจ๊ะแล้วเขาศูนย์สี่ตัวเจาะตรงๆเนาะ ตามต่อวันที่ห้าเนาะจ๊ะสำหรับวันที่ห้าก็ให้รวยๆปังๆมีโชคมีลาภคือเก่าเนาะแตกบนล่างอีกเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าในวันอาทิตย์ก็มีแค่ดาว วี ไอ พี เนาะ ส่วนดาวโจนส์ดาวโจนส์วันที่แปด แอดมินให้เด่นที่สามหกวิ่งรูดนะจ๊ะ แนวทางมีเขามีหลุดนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เขาบ้างหลุดบ้าง ผิดพลาดประการใดก็บ่ว่ากันเนาะจ๊ะ ให้เด่นที่สามหกเนาะสามหกวิ่งรูด ตัวจอมีสามสอง สามสี่ สามหก สามเจ็ด หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า ชุดสองตัว มักคู่ใดก็ต้องไปกลับนำเนาะจ้ะ ส่วนเลขตารางเนาะเลขตารางมีสี่มีสองมีเก้า มีเจ็ด ส่วนตัวเน้น สามหก สามเจ็ด หกสอง หกเจ็ด มีตัวมักตัวชอบก็จดได้แคปได้เลยนะจ๊ะเนาะ หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี เนาะจ๊ะไก่มีโชคมีลาภลำลำรวยๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ